มางานบวชนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดู อันนี้แกง
อันนี้ต้มยำ
หัวพร้าว อันนั้นต้มยำกระดูกหมูนะคะ
ขาหมูค่ะ
อันนั้นต้มยำกระดูกหมู ฝ่าย อันนี้แม่ครัวนะคะ ขนาดแม่ครัวยังสวยขนาดนี้แล้วค่ะ สวย งานบวชนะคะ นี่งานบวช งานบวช แม่ครัวเราสวยทุกคนนะคะ แม่ครัวสวยขนาดนี้แล้วคนเต้นจะขนาดไหนนะ คนเต้นคงจะสวยขนาด ใช่ แม่ครัวสวยทุกคนเลย สวยๆ ทุกคนเลย แม่ครัว นี่แม่ครัว แม่ครัวนะจ๊ะ แม่ครัว สวยทุกคนเลย วันนี้เป็นวันสวยๆ นะคะ วันสวยงาม วันดีจ้ะ วันดี มีแต่คนสวยๆ สวยๆ สวยๆ นี่ งานบวช แม่ใหญ่เฮ็ดหยังแม่ใหญ่ แม่ใหญ่หั่น โอ้ แม่ใหญ่หั่นเหรอคะ จ้า กำลังกินน้ำ เกือบสมัครน้ำเลยเรียกแม่ใหญ่ สวยไหมคะแม่ใหญ่เราสวยไหมคะ
สวยบ่
แม่ใหญ่สวยไหม สวย ถ้าสวยตอบคอมเมนต์มาด้วยค่ะ สวยนะคะ
ไม่สวยไม่ได้นะ
ใช่ ไม่ว่าไม่สวยไม่ได้ ต้องว่าสวยๆ มีแต่คนสวยๆ เลยวันนี้ สวยงามทุกคน เป็นวันดีนะคะ วันบวชพระ บวชนาค บวชพระ มีแต่สวยๆ นี่ มีแกง มีเตรียมพร้อมเลยจ้ะ เตรียมพร้อมรับแขก นี่คนข้าว สวย สวย สวยงามนะคะ อันนี้ยำค่ะ ยำ ยำมะม่วง น่ากิน น่ากิน ยำมะม่วง นี่คนยำมะม่วงนะคะ มีแกง มีต้ม เตรียมอาหารเตรียมพร้อมค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมคลิป สวัสดีค่ะ